สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาอ่านนิทานพื้นบ้านเรื่อง ดาวลูกไก่ ไปเริ่มกันเลยค่ะ นิทานพื้นบ้านเรื่อง ดาวลูกไก่ ที่ชายป่าแห่งหนึ่ง มีตากับยาย ปลูกกระท่อมอาศัยอยู่กันตามลำพัง ตากับยายมีอาชีพเก็บผักและของป่าไปขายให้พอเลี้ยงชีพได้ ทั้งสองเลี้ยงไก่ตัวหนึ่งไว้กินไข่ ต่อมาแม่ไก่ออกไข่ แล้วฟักออกมาเป็นลูกไก่ตัวน้อยๆน่ารัก7ตัว ตากับยายเลี้ยงดู รักและเมตตา ให้อาหารแม่ไก่และลูกไก่ตามลำพัง แม่ไก่บอกกับลูกไก่ทั้ง7ว่า จำไว้นะลูกจ๋า ตากับยายเป็นผู้มีพระคุณ วันหนึ่ง มีเหยี่ยวตัวหนึ่งบินถลาลงมา หวังจะโฉบจับไก่ไปเป็นอาหาร แต่ตายายเห็นเข้า คว้าไม้ไล่เหยี่ยวทันเวลา แม่ไก่และลูกไก่ปลอดภัย แม่ไก่และลูกไก่ต่างก็รู้สึกซาบซึ้งบุญคุณของตากับยายเป็นอย่างมาก ที่ช่วยชีวิตมันไว้ให้รอดพ้นจากอันตราย อยู่มาวันหนึ่ง ได้มีพระธุดงค์มาปักกลดอยู่ริมเชิงผา ตากับยายจึงเข้าไปนมัสการ และตั้งใจว่าจะทำอาหารไปถวายพรุ่งนี้ แต่เมื่อค้นดูในเสบียงอาหาร ในครัวไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย ตากับยายสงสารพระมาก เกรงว่าจะอดอาหาร เพราะในละแวกนี้มีบ้านของตากับยายเพียงหลังเดียว ตากับยายจึงปรึกษากันว่า อาจจะต้องฆ่าแม่ไก่แล้วทำอาหารถวายพระ ทั้งตากับยายรู้สึกเศร้าใจมาก เพราะรักและสงสารแม่ไก่กับลูกไก่ที่ต้องกลายเป็นลูกกำพร้า แม่ไก่ที่กำลังกกลูกไก่นอนอยู่ได้ยินดังนั้น จึงตัดสินใจยอมสละชีวิตเพื่อตอบแทนบุญคุณของตากับยาย แม่ไก่จึงบอกลูกไก่ว่า ลูกเอ๋ย วันรุ่งแม่ก็ต้องตายแล้ว แม่จะต้องตอบแทนบุญคุณตากับยายที่ชุบเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเป็นลูกเจี๊ยบ ลูกไก่ทั้งเจ็ดได้ยินดังนั้น ก็ร้องไห้ซบอกแม่แน่นขึ้น แม่ไก่สั่งเสียลูกต่อไปว่า ลูกๆทั้งเจ็ดตัวต้องรักกันสามัคคีกัน น้องจิ๋วต้องเชื่อฟังพี่ใหญ่ แล้วแม่ไก่ก็กอดลูกน้อยร้องไห้ทั้งคืน จนกระทั่งหลับไป เช้ามืดวันรุ่งขึ้น เมื่อตากับยายก่อไฟเตรียมประกอบอาหาร โดยเชือดแม่ไก่ไปทำแกง ทันใดนั้น ตากับยายก็ต้องตกตะลึง เมื่อเห็นลูกไก่ทั้งเจ็ดตัว กระโดดเข้ากองไฟ ตายตามแม่ไก่ไป เทวดานางฟ้าต่างก็ซาบซึ้งในความกตัญญูของแม่ไก่และลูกไก่ จึงได้รับลูกไก่ทั้งเจ็ดตัวไปอยู่บนฟากฟ้า เกิดเป็นดาวลูกไก่ หรือที่เรียกว่า กลุ่มดาวฤกษ์เจ็ดดวง ชื่อกัตติกา บนท้องฟ้า เพื่อประกาศถึงความดีที่มีความรักและความสามัคคีของลูกไก่พี่น้องทั้งเจ็ดนั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม่ไก่มีความกตัญญู จึงรู้จักตอบแทนบุญคุณต่อผู้มีพระคุณ เช่นเดียวกันกับลูกเจี๊ยบที่มีความรักและกตัญญูต่อแม่ไก่ เหมือนดังสุภาษิตที่ว่า ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี หากใครที่มีบุญคุณกับเรา หรือเมื่อใดที่เราได้รับการช่วยเหลือจากใคร เช่น พ่อ แม่ ครูอาจารย์ ผู้ใหญ่ หากมีโอกาส เด็กๆ ควรทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทดแทนบ้างนะคะ ตามสมควรแก่ความสามารถ และโอกาสที่เรามีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นิทานพื้นบ้านเรื่อง ดาวลูกไก่ สนุกไหมคะเด็กๆ หวังว่าเด็กๆ คงจะได้ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ฝันดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ